ดอกไม้ในการตรัสรู้ธรรมมีผลิบานอยู่ทั่วหล้า แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ตื่น สิ่งนี้ก็อาจถูกปิดบังซ่อนไว้ ในรูปของปริศนาธรรมต่อไป รอการตื่นและความเข้าใจแจ่มแจ้ง การตื่นรู้ของแต่ละคนต่างกันไปตามวาระจิต แม้ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติมีอยู่ แต่หากคนเรายังเข้าไม่ถึงจิตบริสุทธิ์อย่างธรรมชาติ ก็ยังมิอาจสัมผัสความหลุดพ้นที่มีอย่างธรรมชาติได้ ก็ต้องรอวาระของตัวเองต่อไป ระหว่างนั้นก็ให้เรียนรู้ความเป็นธรรมชาติในตัวเอง รอบตัวเอง ปรับใช้ชีวิตตนเอง ให้สอดคล้องกับหลักธรรมชาติต่อไป หากปรารถนาความหลุดพ้น สภาวะจิตของแต่ละคนต้องสอดคล้องกับสภาวะธรรมที่เป็นจริง สภาวะต้องถึงในตัวเอง ไม่ถึงก็ไม่ได้ จริงอยู่ คนทุกคนสามารถเข้าถึงความเป็นที่สุดนี้ได้ในตนเอง แต่ก็ไม่ทุกคนที่เข้าถึงได้หากยังสวนทางกับธรรมชาติอยู่ หากจิตใจยังหนัก เต็มไปด้วยการยึดมั่น ถือมั่น ที่สับสน งุนงง ซับซ้อน อย่างโลก ก็ยังไม่อาจเข้าถึงสภาวะที่แท้จริงได้ ก็ต้องเจริญในธรรม พัฒนาตนเอง ยกจิตใจตนเอง พัฒนาฐานจิต ขัดเกลาตนเองให้ได้ก้าวถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้น ตามวาระของตนเองต่อไป สภาวะความหลุดพ้นในแต่ละคนจะเกิดมีได้ เรื่องจิตใจสำคัญที่สุด เข้าถึงความบริสุทธิ์จริงไหม ว่างจากการยึดติด ว่างจากการมีตัวตนจริงหรือไม่ หากเข้าถึงสภาวะธรรมสูงสุดจริง แหวกกรงขัง ทะลุทะลวงม่านมายาได้จริง จิตใจเข้าถึงความอิสระอย่างที่สุดได้จริง ก็ย่อมเข้าถึงสภาวะความหลุดพ้นได้จริง ทุกสิ่งอย่างสมเหตุสมผลในตัวเอง และควรค่าคู่ควรเหมาะสมกับการเข้าถึงในตนเอง ถ้าจิตใจยังคอยคิดร้าย ยังคอยโทษ คอยสาปแช่งผู้อื่นอยู่ ความก้าวหน้าทางธรรม ยังไม่มีไม่ปรากฏ บุคคลผู้นั้นเป็นแน่ หรืออาจมีก็ยังน้อยมากอยู่ ขอให้เห็นตนเองและปรับสู่เมตตาธรรมต่อไป หากมีความก้าวหน้าในธรรมแท้จริงแล้ว จิตใจจะสงบสุข ชุ่มเย็นเบิกบานในตัวเอง มีแต่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข มีความพ้นทุกข์ และใช้ชีวิตด้วยจิตที่อิสระ ไม่ติด ไม่ยึดอะไร ไม่ปรารถนา พาตัวเองไปหา ไปอยู่ในความมืดมัวใดๆ เป็นผู้ที่มีจิตสว่าง อยู่กับความสว่างของจิต และดำรงชีวิตในความสว่างนั้น ที่ตนเองได้เข้าถึงแล้ว ความบริสุทธิ์หลุดพ้นมีอยู่ในทุกคน แต่ต้องเข้าถึงด้วยความบริสุทธิ์ แท้จริงสิ่งนั้นมีอยู่ แต่หากยังเข้าถึงความบริสุทธิ์ในตนไม่ได้ การมีของสิ่งนั้นก็ยังไร้ประโยชน์ หากยังบริสุทธิ์ไม่ได้ แม้สิ่งนั้นมีอยู่กับตัวตลอดชีวิต สิ่งนั้นก็เป็นแค่คำบอกเล่า แม้มีอยู่ก็ยังเป็นมายา เพราะยังไม่อาจสัมผัสได้ด้วยตน ให้เข้าใจตามนี้ และหากบริสุทธิ์แท้จริง แม้แค่ช่วงช้างกระดิกหู งูแลบลิ้นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็สามารถสัมผัส เข้าถึงและชิมลองในสิ่งนี้ได้ สิ่งนี้เป็นความลี้ลับสุดอย่างถึง สุดจะคาดคะเนถึงสำหรับบางคน ในขณะเดียวกัน สิ่งนี้ก็เปิดเผยง่ายๆกับอีกหลายคน ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เดิมแท้ เป็นธรรมชาติ และเป็นหนึ่งเดียวกันกับธรรมชาติ ไม่มีการแบ่งแยกตัวเองออกมาจากความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ยังคงความบริสุทธิ์เดิมแท้นั้นไว้ได้ เฉกเช่นธรรมชาติทุกประการ ธรรมชาติไม่มีความลำเอียง แต่ให้เชื่อเถอะว่า ในหลักธรรมของธรรมชาตินั้น มีความบริสุทธิ์ ยุติธรรม และซื่อตรงอย่างที่สุด หลักธรรมชาติ มีเหตุมีผลของธรรมชาติ ที่คัดกรองผู้ผ่านพ้นที่คู่ควร สภาวะที่ดีงาม พร้อมตรงกับหลักธรรมชาติแท้จริง ใครก็ได้ที่มีจิตใจงดงามบริสุทธิ์ ไร้ที่ติอย่างธรรมชาติ ก็ได้รับสิทธิ์แห่งความหลุดพ้นนี้เท่ากันทุกคน ธรรมชาติแท้จริง มีความงดงามบริสุทธิ์ไร้ที่ติอย่างไร ผู้ที่เข้าถึงสภาวะความหลุดพ้น ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติก็เป็นเช่นนั้น เป็นสิ่งเดียวกัน เป็นความบริสุทธิ์เดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่มีซึ่งความแตกต่างใดๆ ระหว่างตนเองกับธรรมชาติปรากฏ ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติไม่ใช่ใครจะเข้าถึงก็ได้ แต่ขณะเดียวกัน ใครก็ได้ที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง อย่างไร้รอยต่อ ก็สามารถเข้าถึงสิ่งนี้ได้กันทุกคน ธรรมชาติไม่มีการแบ่งแยก แต่เราทุกคนต้องฝึกตนเอง ฝึกจิตใจตนเอง ให้สอดคล้องกับความบริสุทธิ์ของธรรมชาติไว้ ยากไหม หากพูดถึงการเข้าถึงความบริสุทธิ์ในตนเอง ความบริสุทธิ์ดุจเดียวกันกับธรรมชาติ ยากหรือง่าย ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตของแต่ละคน ที่มีต่อความบริสุทธิ์สูงสุดในตัวเอง สิ่งนี้รู้ได้เฉพาะตน บอกกันไม่ได้ เข้าถึงแทนกันไม่ได้ ทุกอย่างต้องสอดคล้องกลมกลืนกับสภาวะจิตแท้ ไม่ใช่ใครก็เข้าถึงได้ หากจิตยังไม่บริสุทธิ์ และหากจิตบริสุทธิ์เป็นใครก็เข้าถึงได้ สิ่งนี้จะเปิดเผยง่ายๆ กับผู้ที่ดวงจิตบริสุทธิ์ในตัวเองแล้วเท่านั้น โดยไม่ต้องใช้ความคิดใดๆ ในการเข้าถึง ถ้าคนเรามีจิตที่บริสุทธิ์แท้จริง ดุจจิตธรรมชาติแล้ว เป็นสภาวะที่ถึงพร้อมของธรรมชาติ ในจิตใจเราเองแล้ว ก็ง่ายมาก ธรรมชาติมีอะไร หลายสิ่ง หลายอย่าง ที่เปิดเผยกับบุคคลผู้นั้นอย่างง่ายดายเช่นกัน จะไม่มีอะไรถูกปิดบังซ่อนเร้นอีก สำหรับผู้ที่เข้าถึงสภาวะแท้จริงของธรรมชาติ